สวัสดีครับ พบกับ Raida Toys Collector อีกครั้งนึงนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแกะประกอบ Review ทำสีตัวนี้เลยนะครับ Minipla Donbrother ชุดที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Don Momotarou Alter นะครับ ก็เป็นร่างเล็กจิ๋ว ขนาดอันนี้จะเท่ากับตัว Hero Change นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของเล่นในลายของโชคุกังหรือว่า แคนดี้ทอย นั่นเอง ก็กล่องจะใหญ่กว่าของของ Hero Change เนี่ยหลายเท่าเลยผมว่าน่าใหญ่กว่าประมาณ ห้าหก เท่าได้ Hero Change ในกล่องกล่องแค่นี้นะครับ ก็น่าจะประมาณ Minipla กล่องหนึ่งแหละขนาดของมัน แต่ว่าที่ Minipla เนี่ยมันกล่องใหญ่จริงๆก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวใหญ่กว่าอะไรนะครับ ตัวเท่ากันแต่ว่าเป็นเพราะเขาแบ่งกล่องเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยอู้อ่าเสียดายกล่องอุตส่าห์สวยผมติดพลาดซะละชื่อที่ญี่ปุ่นก็จะมีขายทั้งแบบที่เป็นกล่องคลุมอย่างนี้ แล้วก็เป็นกล่องกล่องดำนะครับ มีขายทั้งสองแบบชึบโอเคเอาไม่ออกอ่าฝั่งนี้ออกแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ชึบออกหรือยังอ่าออกแล้ว อันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดหกกล่องย่อยด้านในด้านในนะครับ ก็ไล่ไป เดี๋ยวขอดูที่กล่องหนึ่งก่อนแล้วกัน อันนี้กล่องเบอร์หนึ่งนะครับ หน้ากล่องก็จะมีรูปอะไรข้างหลังวะ เอดูไม่ออกแฮะอ่าแล้วก็มีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ เหมือนกล่องจะเหมือนกันหมดทุกอันเลยนะ ใช่ครับกล่องจะไม่มีแยกอะไรไป ก็อันนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูแค่กล่องสองสามครั้งแล้วกันนะครับ ก็มีทั้งหมดหกกล่องก็ไล่มาตั้งแต่หัวตัวแขนขาเท้านะครับ แล้วก็มีฐานแล้วก็กล่องสุดท้ายคือกล่องที่หกเป็นพวกอุปกรณ์ งั้นเดี๋ยวขอเริ่มแกะดูกล่องที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับชึบอ่าอันนี้มีลูกอมออกมาก่อน อย่างแรก แผงมีให้ซองเดียวอย่างนี้เลยนะครับ ก็มีแผงสีแดง สีดำแล้วก็สีเงินนะครับ กับสติกเกอร์ชิ้นเล็กนิดหน่อย แล้วก็ข้างในก็จะมีพวกวิธีประกอบนะครับ ขอดูอีกอันนึงแล้วกัน อันนี้ กล่องเบอร์ห้า อันนี้ก็น่าเป็น กล่องสำคัญอีกอันนึงนะครับ นี่ผมอยากเห็นละสีเขียวมันเป็นยังไง โอ้ก็เขียวสวยดีเหมือนกันนะ กับฐาน โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปประกอบแล้วเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปประกอบแล้วก็ทำสีมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงครับ กับการทำสีตัวนี้ ก็ ตัวนี้แยกสีมาให้ค่อนข้างโอเค ถ้าใครคิดอยากจะเริ่มทำสีเนี่ย ผมว่าตัวนี้คือตัวเริ่มต้นที่ดีมากเลยสำหรับ Minipla นะครับ สำหรับกันดั้มด้วยแหละ ก็ก็เป็นตัวที่ทำแล้วสนุกนะครับ ก็ แยกสีให้ดีไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่มีแบบ ไม่มีชิ้นไหนต้องบางคนยากๆนะครับ ก็ มาดูของที่ให้มากันดีกว่า ก็จะมีตัวนะครับ แล้วก็ ซันกลาสซอสนะครับผม แล้วก็นี่ก็จะมีมือเปลี่ยนมาให้นะครับ อีกสี่ข้างนะครับ ก็จะมี มือแบ มือแบเนี่ยพิเศษหน่อยตรงที่ เขาจะสามารถบิดงอข้อมือได้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ที่ฐานตั้งเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจากอันอื่นนะก็คือ ก็คือตัว ตัวขาเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เราสามารถเอามือ ไปเก็บไว้ได้นะครับ ก็ถ้าเอา ตัวดองดองบัสเตอร์เนี่ยเสียบไว้ที่มือก็จะ เก็บได้ทุกอย่างเลยแบบฐานอันเดียวจบนะครับ แล้วก็ตัว ก็มาดูที่ ตัวกันแล้วกันอ่าฐานตั้งก็ไม่มีแล้วเหมือนเดิม มีโลโก้ Minipla แล้วก็โลโก้ซูเปอร์ Sentai นะครับ ก็ ที่ตัวเนี่ยมาเริ่มที่ส่วนสูงก่อน ส่วนสูงเทียบกับตัว ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้คือ เซนไคโอ ที่ออกมาปีที่แล้วนะครับ ก็ตัวเซนไคโอจะสูงกว่า อยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ ถ้ายืนตรงเนี่ยก็จะเล็กกว่าหน่อยนึง แต่ว่าอันนี้กางขาอยู่ก็เห็นค่อนข้างชัดนะครับ มาที่ จุดขยับบ้างแล้วกัน ตัวนี้จุดขยับเรียกว่าเวอร์สุดๆนะครับ ก็ ทั้งส่วนขา หน้าแข้ง ข้อเท้า ปลายเท้านะครับ ขยับได้หมดเลยค่อนข้างอิสระนะครับ อิสระมากเลยแหละ เอวอันนี้ขยับได้แบบ ก้มโค้งลงยังได้นะครับ อันนี้ เป็น Minipla แล้วเนี่ย แล้วก็ ส่วนแขนเนี่ยมีข้อต่อหลายจุดเลย ก็สามารถหมุนได้ตามที่ชอบ แล้วก็ข้อมือสำหรับมือแบนะครับ แล้วก็ มันจะมีติดส่วนไหล่นิดหน่อยก็สามารถปรับจุดขยับไหล่ได้เหมือนกัน ก็เรียกว่ายอดเยี่ยมมากเลยทีเดียว เออตัวนี้เนี่ยผมทำสีเป็น สีแนวแคนดี้นะครับ ก็สีแดงเนี่ยจะค่อนข้างหนา แต่ว่าส่วนข้อต่อเนี่ยผมทำเป็นสี steel เป็นสีชั้นเดียวนะครับ ออกโทนเล็กๆหน่อย ก็ถือว่าพ่นบางมากนะครับ แต่ว่าพ่นบางมากๆแล้วอ่ะ ก็ยังประกอบยากอยู่ดี แบบมันแข็งมากๆเลย พลาสติกหนามาก ตามสไตล์ Minipla นะครับ ตัวนี้ก็จะกดได้เป็นตัวเนี่ย ก็คือ นิ้วแทบหักนะครับ ประกอบยากมากจริงๆ แข็งมากจริงๆ ประกอบไม่ยากแต่ว่าแข็ง อ่า ประมาณนี้ดีกว่า นี่ แขบได้ยันข้อมือเลยนะครับ สามารถบิดงอได้ขนาดนี้เลย ก็อาจจะเป็นลูกเล่นที่เอาไว้กับการรวมร่าง alter อื่นๆนะครับ ตัวดาบอันนี้ผมก็ใช้วิธีทำสีเอานะครับ ก็ พอใช้ airbrush เนี่ยเราก็สามารถพ่นสีชมพูเขียวพวกนี้ไล่ได้ง่ายเลย นะครับ ก็ด้านหลังด้านหลังบ้าง ด้านหลังก็จะมี ที่เก็บตัว ดาบนะครับ อันนี้ผมอาจจะโชว์อะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าสีที่ทำเนี่ยมันเป็นแนว candy tone มันถลอกได้ค่อนข้างง่ายนะครับ อ่า งั้น ลูกเล่นตอนนี้นะครับ มีหกกล่องเนี่ยก็ ทำได้แค่แปลงร่างเป็นตัวนี้ อย่างเดียว หรือไม่ก็ แปลงร่างเป็นโหมดลูกท้อนะครับ ที่ ฟันแทงไม่เข้า อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนกันดูเลยแล้วกัน ชึบ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนมืออันที่เขา ผมเปลี่ยนเป็นมือกำดีกว่า น่าจะสวยอยู่ ชึบ อ่าเอามือกำออกมาละ เก็บกลับเข้าไป เริ่มจากก่อนอื่นเลยผมก็ ต้องเปลี่ยนตำแหน่งของไหล่ก่อน ไปใช้มันจะมีเดือยสองอันนะครับอันนี้ ให้ไปใช้อันที่อยู่ปลาย อ่า แข็งหน่อยนะครับเพราะเพิ่งประกอบมาใหม่ๆ ชึบ อ่า เอาให้ได้อยู่ในโหมดยืนตรงปกติก่อนนะครับ จากนั้นก็ กลับหลังหัว อ่า ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาไหล่ขึ้นไป ชึบ อ่า ขึ้นไปสองฝั่งเลย เพื่อจะปิดเป็นลูกท้อนะครับ แล้วก็ เก็บแขน เข้าไว้ อย่างนี้ อ่า จากนั้นก็บิดเท้านะครับ ออกมาชึบแล้วก็หมุน อ่าก็จะได้ ได้ตัวส่วนใบมาแล้ว ชึบ อ่าหลุดหลุดหลุด รุนแรงไปหน่อย เรียบร้อยนะครับ ในสิ่งที่เราเล่นได้ในตัวนี้นอกจาก action ก็จะมีแปลงร่างแค่หมดนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวให้ให้รวมร่างด้วย โอเค งั้นวันนี้ก็น่าจะ Review จบสั้นๆเพียงแค่นี้ครับผม เป็นไงบ้างครับกับ ตัว Donbrother Momotaro Momotaro Alter นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่สวยมากเลยแหละ ใครที่ยังไม่ซื้อเนี่ยผมแนะนำให้รอชุดที่สองนะครับ ซึ่งกำลังจะออกเร็วๆนี้ ก็จะมีตัวเนี้ยมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน ในชุดที่เป็นสีของสีมุกนะครับ ก็ ถ้าไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเอ้ยผมเสริมอีกหนึ่ง ตัวเนี้ยหน้าตามันคล้ายๆอะไรรู้ไหมครับ มันคล้ายๆกับกุเลนละกัน ผมว่ามันเหมือนมากเลยอะ ด้วยสีมันแบบ แดงเงินดำทองเนี่ย แล้วก็มีสีเขียวนิดหน่อยแบบ ถ้าสีเขียวก็จะเป็นร่างเนี้ย เหมือนมากเลยอะ แล้วก็มีแว่นกันแดดนะฮะ โอเคครับ ถ้าไงวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ